ลงไปเลยใต้เนี่ย
จ้าฉันไปส่งเหมือนกันได้
อ๋อส่งเหมือนกันใช่ไหม
แต่ว่าจะเข้า
ซื้ออะไรมาแล้วเราซื้อแมลงทอด เห็นไหมล่ะ นี่เหรอ
หวานถุงเท่าไหร่จ๊ะ
เขากินไงอ่ะ
สามห้าบาท
โลสามห้า
สามโลร้อย เลือกได้เลยค่ะแม่ค้า
สามห้าสามโลร้อย สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา พามารีวิวตลาดนัดเทพารักษ์ครับ นะครับเก่งตัวยี่สิบบาทครับ นี่ครับเสื้อสูท จะพามาดูตลาดนัดแบบ ไวๆนะ ครับ เอารอแม่ก่อนก็ได้ นิวชินครับชิ้นไม้สิบบาท เรามารีวิวต่อ อันนี้ไก่ครับ
แม่ก็ไม่ต้องกิน ไม่กิน
อันนี้ยำ
กินไม่เกินสองลูก
อันนี้หมูปิ้งจ้า
หมูปิ้ง
บางจังหวะก็ไม่ได้ไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่า
ขนมโบราณนี่ละขนมโบราณที่ทำมาจากวัตเบก
บาสบัตเตอร์แบกนะครับ เพราะว่าจังหวะบางจังหวะผมถ่ายรูปอยู่ ไอ้ปุ้ยมันจะเดินไปซื้อแมลงทอดแน่เลยผมว่า นี่ก็จะเป็นน้ำส้มขันนะครับ อันนี้ก็เป็น
ฝรั่งในนี้อะไร
บัตเตอร์เฮดนี่
เอาไปเก็บไม่เก็บมา มันเพิ่งหมด เฮ็ดกระด้างเอาไปกิน
นี่ก็ดังใหญ่
เฮ็ดกระด้าง
ห้าสิบบาท
จะกินเป็นไหมน่ะปุ๋ย
ใส่กระต้มปลาผมเนี่ย
เออ ต้มอะไรไปต้มนั่นสุรินทร์น่ะ
อืม
เนี่ย
เฮ้ยเราไม่ใส่นี่เลย
เว้ยมึง
เอาเถอะไหนก็ไหนเราเรียกกระดาษนี้ก็
ไหน
อุด
แกนี่
เนาะ
แม่ฝรั่งที่บ้านมีไหมงั้น ไม่มีมันเล็มมีก็ลูกน้อยๆน่ะ พรุ่งนี้จะไป
ไปเที่ยวครับ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ อาชีพยูทูบเบอร์อันนี้เนื้อได้เนี่ย โอ้เนื้อ โอ้นก มันซื้อนกไปผัดเผ็ดมั้งเดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาจากนู่นกัน เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ บาท แกงถุงของสด ไปครับมะ มะขามเทศครับ ส่วนมากก็จะครบนะแต่ก็ราคาถูกด้วยแหละเพราะว่าผมอาจจะอยู่ใต้ ใต้บ่อยแล้วก็ เอา นี่ครับของแท้ครับ ฮะ ไหนไม่มีลำไยสิ ซื้ออะไรมาแล้วต้องซื้อแมลงทอด เห็นไหมล่ะ แม่แกไม่ได้ฝรั่ง แล้วกลับมาจากเที่ยวสุรินทร์ก่อนค่อยมาซื้อนกไปผัดเผ็ดแล้วจะซื้อผัดเผ็ดกับตะลุงเลย
นกกระทาที่นู่นก็มีจากตลาดประสาทของป่าเยอะแยะ
เออนะ เออก็ไปหาซื้อที่นู่นก็ได้เนาะ นี่ก็เราก็มาดู อันเนี้ยสิบบาทนะเนี่ยเยอะมากเลย นี่ครับผมชอบผักนี่แหละผักมันถูกที่เนี่ย ตอนนี้ กินไม่ทันแล้วเนี่ย อาหารทะเลก็มีนะครับ มีไหมล่ะ อ๋อนี่เนี่ยผักหวาน
ใช่
ไปแกงนี่นะมดแดงยังไม่แดง ถุงจะบาทเนี่ยมดแดง
อันนี้ลูกอะไรอ่ะลูก
หวาน
ฮะ
หวานมันก็เม็ดมันได้ลูกมันได้นี่
ลูกผักหวานถุงเท่าไหร่จ๊ะ
นี่เหรอ ถุงยี่สิบ
ถุงยี่สิบ
เขากินไงอ่ะ
หวานได้ไง
นี่นะครับ เกิดมาอายุสี่สิบปีเพิ่งรู้จักลูกผักหวานนี่นะครับ
เฉย
ไอ้
จ้า
ทำไมอ่ะสามถุงโอ้นี่เด็กเขาบอกสามถุงห้าสิบ
สิบแม่เอาแม่เอาผักหวานอันนั้นอีกถุง
ไปห้าสิบเลย แต่ทำไมเอา
เอา นี่ครับร้านตรงหัวมุมนะครับนี่อุดอุดอุดหนุนแกได้นะครับนี่ผักหวาน
พี่น้องกันนี่เลย
พี่น้องกันพี่น้องฉันเนี่ยโอ้โห
แม่แกพี่น้อง
ได้ครบยังไป โอ้ผักบัวก็มี ผักบัว
ใครมาอยู่คุยโทษ
หมูฝักบัวก็แก่แล้วก็มีนะ
บาทเองค่ะ
เป็นซอยนึงครับมีปลาด้วย ปลาถุงห้าบาทนะแม่ เบอร์ห้าสิบบาทเออเบอร์ห้า ถุงห้าบาทเลยนะ นี่ครับ ปลาปลาหนึ่งก็มีครับ โอ้ลำไยลำไยเข่ง ไงนี่
อย่าไปยิงไอ้นั้นโอ้ยจะไปจับเลย
อันนี้จากต้นเลยเนี่ยเนาะ
หนูขายยายน่ะสามห้าบาท
ลำไย
โลจ้ะ
โลสามห้า
สามโลร้อยค่ะ
สามห้าสามโลร้อย
เลือกได้เลยค่ะแม่ค้าไม่ทันค่ะ
สามห้าสามโลร้อย
แม่ค้าไม่ทันเลือกได้เลยนะคะ
ลำไยนอกฤดูกาลครับ <laughs> ลำไยนอกฤดูกาล สามโลร้อย
ตอนสิบห้า
อยู่ที่ตลาดเทพารักษ์นะครับ เอ้ยตลาดสำนักตะคร้อ โอนได้ไหม โอนจ้า
กสิกรด้วยค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เก็บมาจาก
สักครู่จ้า ครับลำไยนอกฤดูกาล <laughs> ผมขอชิมทั้งลูกแล้วกัน อุ้ยฝักลูกใหญ่ไม่ใช่ฝักใหญ่
มันโดนฝนมันเลยไม่ค่อยเจี๊ยบเหมือนเมื่อก่อน
หมายความว่ามันไม่ค่อยหวาน
จ้ะ
อ๋อเออนี่หวาน
มันโดนฝน เมื่อก่อนน่ะเจี๊ยบ
อืม
หวานเจี๊ยบเลย
นี่หวาน อืมหวานนะเนี่ย นี่แหละครับตลาดสำนักตะคร้อ นานๆจะมีทีนะ <laughs> ไม่ได้มีทุกนัดนะครับลำไยนี่
จ้ะ
<laughs> หายากนะครับลำไยนอกฤดูกาล หวาน จ้าไปแม่ไปแล้ว นะครับรองเท้าก็มีนะครับ พูดตรงนี้สวยแสงมันสวยพอดี นี่อีกเป็นอีกซอยนะครับ ขนมจงขนมจีนก็มีครับตอนนี้ อะไรแม่ อุ้ยปู อุ้ยปูนา เอาไปทำนั่นนะอะไรเขาเรียก มอนปูเนาะ อ๋อร้านนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวกลับมาค่อยไปเอาหน่อไม้มาไม่จะรับไปฝากพวกใต้นะจะขายสี่ร้อยจะพาไป
เอาเมื่อไหร่จะขาย
โอ้จะขายแล้วจะไปเที่ยวต่ออีกนี่นะ
ไปเป็นยูทูบเบอร์กัน ไอ
อะไร
อ๋อสีทะเล
โอ้ยอันนี้ล่างก็พอแล้วปุ้ย เออเดี๋ยวหนูทาให้ มันมีแล้วสีขาน่ะสีอะไรเนี่ยสีสีถ้าแม่ต้องเอาสีนะ
อ่ามีกันมันมีหลายแล้วแต่ว่าแต่ว่าต้องเอาสีแน่นั้นด้วยนะ
แม่เอาตัวนั้น
<laughs> วันอะไรบ้างนะ วันเสาร์พฤหัส
จันทร์
อ๋อจันทร์
พฤหัสเสาร์
อ๋อจันทร์พฤหัสเสาร์ ตรงซีเจครับ
นี่สีนี้ แม่มิตรบาลนะ
แม่มีกี่สีที่บ้าน
แม่มีกี่สีที่บ้านวะ
ก็คนเข้า
เดี๋ยวจ่ายนี่ก่อน
เสาหนาตรงแก
สแกนจ่ายจ้ะ
เสาหน้าไม่ได้นั่งไปนะจ๊ะแม่เอาไม่ทัน
อันนี้คือการสั่งปลาร้า
สิบบาทไอ้สิบกีบ
จ้า เวลาแกอร่อยแกส่งน้ำ
อ๋อ เราไปกินใต้เหรอ
รถเจ้าของไม่ได้สบายแม่ส่งรถตั้งไปนี้
ใช่เอารถเจ้าของลงไปเลยใต้เนี่ย
จ้าฉันก็ส่งคือกันได้
อ๋อส่งกันใช่ไหม
จ้า ส่งแต่ว่าฉันต้อง ซื้อกระปุก
อ๋อ
พายนั่นพอจ้า
แล้วค่อยมาเอาวันนั่นแหละเสาร์
จ้า
ฮะ
อะไรก่อนถ่ายรูปอยู่นั่นละ
อ๋อน่าสนไหมครับ
ค่ะ
ไม่ไม่กลับเหรอกลับวันไหนนะ
ยังไม่กลับเลยครับวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อเผื่อแวะหาไงขากลับเผื่อแวะหาครับ ตรงนั้นนะอยู่ซ้ายอะครับ
นี่สั่งอะไรเข้าไปแล้วสั่งหน่อไม้
โอเคครับข้าวโพด ยี่สิบบาท
ไม่ได้อยู่ หอยแครง อันนั้นซื้อไปแล้ว
หอยค้าง
หอยแครงไม่ใช่เขาว่าหอยแครง
เอาเหรอหอยแครงเหรอ
แต่ว่าแม่นั่นน่ะกินไม่แม่ต้อยซื้อไปกินแล้ว
นี่ครับบรรยากาศก็ตลาดจะประมาณนี้นะครับแต่ว่ามีครบเลยมีลาบหมู
น้ำตก
หอหมูใช่ไหม นี่ครับหากใครมาก็เทพารักษ์ก็ปักมาตรงพิกัด ซี เจ นะ หรือจะมีหมุดมั้งที่สำนักตะคอเอ้ยตลาดนัดสำนักตะคอมีจันทร์พฤหัสแล้วก็วัน เสาร์ เนี่ยแต่วันเสาร์แม่บอกได้เยอะเขา นี่ห่อหมกแน่เลยเนี่ย
หน่อไม้
อ๋อไม่อ๋อ
หน่อไม้มีม่วงกระล่อนมีแตง
โอ้มีครบเลย
จ้ากินไหมจ้า
โอ้ คุณน่ะสาวจะไม่ซื้ออะไรเนี่ยดูปะไร สาวจะไม่ซื้ออะไรเนี่ยฮะก็ของตะบ้านเต็มเลยมันถูกมันอดใจไม่ไหวโอเคครับบรรยากาศก็ตลาดก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ใครมาที่สำนักตะคร้อก็มาได้นะครับมา แวะมาได้นะครับ โอเคนะครับ บรรยากาศตลาดนัดสำนักตะคร้อ